สวัสดีค่ะเป็นช่วงเป็นจะเซนรักดิเซนลุง น้องพาลาล่าพี่ปตี้ channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรคะ
นอน
ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่ปตี้นอน ข้างนอกนะคะ
เฮ้ย
เนาะ ถ้าอยากมีลิ้นเขียวบ้าง นะคะถ้าใครอยากมีลิ้นเขียวก็ทำแบบนี้ค่ะ ต้องทำแบบนี้ แล้วก็ใส่นิ้วค่ะ แบบนี้นะ ใส่นิ้วแบบนี้นะ พี่ โอ้ย ครูฝาทำนะพี่ ถ้าพี่อยากได้พี่ก็ทำหลายๆนิ้วสิ สติกเกอร์ฉันไม่มีวันหมด เพราะว่ามัน
มันอยู่ในโหลนี่
ลูกอม มา
มันกินยาแก้ปวด
ขอกินยาก่อน โอ้โห พี่ปัตตี้สลบแล้ว
ยัง